สวัสดีครับ มาจากไหน
มาจากสารคาม คิดโอ้เบิ่งทุกมือเสียยะโอ้ดีครับผม
ขอบคุณครับ
ตั้งใจมาจากสารคามเลยเหรอ
มาสารคามเลย
เออ
มามามาถ่ายรูปให้พี่ชายหน่อย
มามา
ครับผม
ลงลงช่องเฟซ
รอกันรอ
อ่า
รอก็ตัวจริงอีก
โอ้ หล่อสู้เจ้าไม่ได้หรอก
มามาถ่ายรูปซื่อๆไปเลยมาซื้อ
รับด้วยรับ
เอ้ยแวะเข้ามากินข้าวก็ดีใจแล้ว
เออเราบามากินข้าวซื่อๆก่อน เออ
แวะมากินข้าวเฉยก็ดีใจแล้วไม่จำเป็นต้องซื้อ
เนียน เติมน้ำมันมาตั้งแต่สารคามพุ่น
เออ
สารคามมา
น้ำมันเจ้านี่ประมาณสองพันมาหาข่อย
เออ
โอ้ยหลายกว่านั้นอีก
เออ
ผู้ใดจะเอาอ่ะ อ๋อได้เลยครับได้เลยนะเดี๋ยวเซลสั่งข้าวให้กิน
อันบอกว่าเอ้า เจ้าคือไปเบิ่งอยู่สระแก้ว เจ้าคือไปเบิ่งกรุงเทพ
ไปเบิ่งไก่ด้วย
บ่ค่อยสิไปเบิ่งอยู่สระ เอ้าฉันบอกกันเลยว่า เอ้าเจ้าโอ้ข่อยเจ้าเบิ่งในเพจโอ้โอ้
เออติดตามอยู่ติดตามอยู่
เบิ่งทุกมือ
ติดตามสักเมื่อ เดี๋ยวให้เซลล์พี่ ดูแล
กับ พี่
เซลล์ชื่ออะไรนะเออเซลล์พี่กระแต
พี่กระแต
พี่กระแตสั่งข้าวให้แกกินเลยเด้อ เออแกไม่กินก็ให้แกถือกลับบ้านคนละกล่อง
พอดีเลย
โอเคครับมาทั้งครอบครัว นะมากินข้าวฟรีก็จะเลี้ยง ขันเจ้าก้าวมา
อืม
เพราะว่าอย่าง ค่าน้ำมันที่เจ้ามาหาข่อยละมันสองพัน
ไก่ เนียน
ค่าเข่า <laughs> เต็มที่ก็สองสามร้อย <laughs> เออกลับได้
อ่า
มาเลยค่าน้ำมันเจ้าก็สองพันแล้วค่าข้าวผมสองสามร้อยเอง
เป็นยังสิบกล้าเลี้ยงเนาะ
เออ โอเคครับนะจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นแวะเข้ามาเลยนะครับนี่รถเข้าใหม่เพียบเดี๋ยวเสียมรีวิวรถเข้าใหม่ก่อนนะครับมานี่ไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีครับ